นี่อะไรคะ
ครับวันนี้เราทำเมนูต้มจืดหม
ต้มูจืด
สับนะครับ
โอ้ยน่ากินจุงมีผักไหมครับ
มีผักนะครับ
อืม
สมุนไพรใส่กัญชาสักหน่อยนะครับนะให้แม่เขาได้เคลิ้มนิดนึง เดี๋ยวจะได้นอนหลับสบายนะ
อืม โอ้หมูเพียบเลย
หมูเด้งเลย
อืมในขี้มือหรือเปล่าคะ
ที่มือเต็มๆเลยครับ ล้วงผักแล้วเลย
โอ้โห อืม โอ้โหมีแต่หมู มากเมื่อกี้
เอ้าจบเลย
นี่ไงค่ะ มืออยู่ไหนอ่ะคนสิคนคน อืมอันนี้มืออะไรคะ
มื้อเที่ยงค่ะจนถึงมื้อเย็นเลยนะครับ
โอเค อ่าสำหรับคน
คนป่วยค่ะ
คนใครเปิดคะ
สุริพานะครับ
<laughs> ชิมนิดนิวนะคะ ว้าว น่ากินมากเลย อู้มีแต่หมู
ไก่มีไก่นะคะมีไก่นิดนึงใส่ใจมาด้วย
อ๋อ โอเค
นะ
มีไก่ได้วยเหรอคะ
ครับมีไก่ด้วยครับ
โอ้ แล้วก็กับข้าวสวยร้อนๆใช่ไหม
กับข้าวสวยร้อนๆเลย
ว้าว จี อืม